การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาญัตติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในวันที่สอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลุกชี้แจงกรณีที่ถูกฝ่ายค้านกล่าวหาว่าลุล่วงอำนาจแทรกแซงการทำงานของหน่วยงาน ว่ารู้สึกแปลกใจที่ผู้อภิปรายว่าอาจจะไม่มีความเข้าใจในสถานการณ์บทบาทหน้าที่การบริหารราชการในเชิงโครงสร้าง แต่สิ่งที่เห็นตรงกันคือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นสถานการณ์ที่ฉุกเฉินและเป็นภัยคุกคามต่อบ้านเมืองในหลายมิติ ถ้าช้าสถานการณ์อาจจะแย่ลง การบริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อาจไม่ถูกใจ แต่ขอให้เข้าใจทุกคนทำงานเต็มที่ และหลายอย่างมีความย้อนแย้ง เพราะนี่คือประชาธิปไตย ฉะนั้นตนไปรวบอำนาจใคร ช่วงแรกเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ยอมรับว่าอาจสับสน ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการกลาง มาก น้อย ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัด ยืนยันว่าตนไม่อยากให้ใครเดือดร้อนทั้งสิ้น ทุกหน่วยงานใช้การบูรณาการร่วมกันด้วยกฎหมายของหน่วยงาน เพื่อไม่ให้สับสนอลหม่าน การจ่ายการบริหารงานต้องเป็นแบบนี้ แต่คนที่จะสรุปคือสบค ตนทำงานรูปแบบคณะกรรมการเหมือนกับรูปแบบของคณะรัฐมนตรี ไม่ได้ผูกขาดอำนาจแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ในส่วนข้อกล่าวหาที่ว่าปล่อยให้มีการลักลอบเข้าและออกแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย มีการทุจริตผิดกฎหมาย มีการเรียกรับผลประโยชน์ ตนยืนยัน สาม ป.ไม่มีรับเงิน ไปพิสูจน์หาพยานมา แล้วไปสู้กันในคดีนี้ วันนี้รัฐบาลพยายามหาวิธีการบริหารสร้างความเข้มแข็งด้านสาธารณสุข ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่กลับบอกว่าล้มเหลวทั้งหมด ทำไมไม่คิดว่าคนทำงานจะรู้สึกเสียใจ หลายอย่างที่รัฐบาลทำให้เกิดผลดี แต่อาจมีผลเสียด้านเศรษฐกิจอยู่บ้าง ซึ่งก็มีมาตรการเสริมเข้าไป เพราะเราบริหารคนจำนวนมากที่มีความเดือดร้อน เช่นเดียวกับการจดทะเบียนแรงงาน ซึ่งก่อนหน้านี้มีขบวนการแรงงานเถื่อน ก็ดำเนินการทั้งสิ้น บอกแล้วว่ารังเกียจคนทำผิดกฎหมาย รังเกียจเงินชั่วๆที่ได้มาจากการทำผิด และนอกจากนี้ตนเองเกลียดลูกน้องเลวๆ เกียรติยศและศักดิ์ศรีอยู่กับตนมาตั้งแต่เกิดจนตายในสายเลือด อย่าบอกว่าตนไม่เคารพในศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเอง ไม่เช่นนั้นคงไม่มานั่งทนอยู่แบบนี้ค่ะทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวถึงกรณีนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ จัดทำเหรียญทองคำรุ่นหลวงพ่อป้อม และรุ่นวัดป่ารอยต่อ ว่าตนเองไม่ทราบเรื่อง และไม่เคยให้คำแนะนำในการจัดทำเหรียญดังกล่าว และนายศิระไม่เคยมาปรึกษา ซึ่งก็ไม่ได้เห็นด้วยที่จะให้ทำเหรียญดังกล่าวขึ้น และอย่าเอาตนไปเกี่ยวข้อง พร้อมกันนี้ยังพูดว่าไม่สนับสนุน ที่ต้องออกมาชี้แจงแบบนี้เพราะเห็นว่าเป็นข่าวใหญ่โตสิ่งที่นายศิระทำน่าเป็นความชื่นชมของตัวเองมากกว่าค่ะนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบค แถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่ากรณีพบผู้ติดเชื้อภายในตลาดพรพัฒน์และตลาดสุชาติ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้ตรวจสอบพบว่าผู้ติดเชื้อกระจายไปทั้งหมดแล้ว แปด จังหวัด คือจังหวัดนครนายก สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม เพชรบุรี อ่างทอง นครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร ซึ่งข้อมูลตลาดที่มีรายงานมา มีตลาดสุชาติ พบผู้ติดเชื้อช่วงเดือนมกราคม สิบสี่ ราย ตลาดพรพัฒน์ พบผู้ติดเชื้อยืนยันเดือนมกราคม เจ็ด ราย และเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย จำนวนแผงขายทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ แผง และตลาดรังสิตพบ หนึ่ง ราย ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค และตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมค่ะ อีกด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังที่ได้รับรายงานข้อมูลจากทางอำเภอเสิงสาง ว่ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก สอง ราย ต่อจากเด็กชายวัย เจ็ด ขวบ ซึ่งเดินทางจากอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ไปร่วมงานศพที่บ้านหนองบัวแดง หมู่ สิบสี่ ตำบลกุดโบด อำเภอเสิงสางพร้อมครอบครัว เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สอง ราย ซึ่งเป็นบิดาและพี่สาวของเด็กชายวัย เจ็ด ขวบ ที่ร่วมเดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี และยังคาดการณ์ว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมได้อีก เพราะยังคงมีบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงที่มีการสัมผัสและใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้ออีกหลายราย ซึ่งจำเป็นต้องมีการปิดหมู่บ้านหนองบัวแดงหมู่ สิบสี่ และบ้านหนองแดงหมู่ เจ็ด ซึ่งอยู่ติดกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมเป็นการชั่วคราวรวม สิบสี่ วัน ซึ่งจะมีชาวบ้านได้รับผลกระทบ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน รวมประชากรกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน โดยจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจรอบหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน เจ็ด จุด และยังจะมีการนำถุงยังชีพมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน และผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆ สาม วันค่ะ พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มอบหมายให้พันตำรวจโทเอกสิทธิ์โตอดิเทพรองผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะคณะทำงานป้องกันยุทธการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเฉพาะทางเข้าแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีเพจข่าวสนับสนุนปฏิรูปตำรวจในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังเผยแพร่ข่าวและภาพพร้อมข้อความอันเป็นเท็จโดยมีการนำเอกสารหลักฐานมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสืบเนื่องกรณีนี้จากเพจดังกล่าวได้โพสต์หนังสือราชการเป็นคำสั่งให้รายงานชี้แจงกรณีการจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดพร้อมไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมในพื้นที่จังหวัดตากเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยหนังสือดังกล่าวมีการระบุว่าผู้ต้องหาให้การซักทอดไปถึงนายทหารและนายตำรวจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดรายนี้ด้วยพร้อมระบุว่ากรณีดังกล่าวพนักงานสอบสวนไม่ขยายผลแต่เร่งสรุปสำนวนคดีให้อัยการสั่งฟ้องขณะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกลับไม่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยกับพนักงานสอบสวนรายนี้จากกรณีที่เกิดขึ้นพลตำรวจโทต่อศักดิ์มีรายชื่อถูกพาดพิงตามคำสั่งนี้และเพจนี้ยังนำหนังสือคำสั่งดังกล่าวซึ่งเป็นความลับทางราชการมาเผยแพร่อีกทั้งนำภาพของพลตำรวจโทต่อศักดิ์มาประกอบทำให้ประชาชนเข้าใจผิดจนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ ด้านพันตำรวจโทต่อศักดิ์จึงมอบอำนาจให้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้โพสต์และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเพจ Facebook ดังกล่าว เนื่องจากกรณีนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวไปแล้วบางส่วน ซึ่งพลตำรวจโทต่อศักดิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่กล่าวหาแต่อย่างใด รวมทั้งขอให้กองบังคับการปราบปราม สืบสวนหาที่มาว่าเอกสารดังกล่าวมีการเผยแพร่ได้อย่างไร และมีผู้ใดเกี่ยวข้อง และเป็นผู้โพสต์ แต่หากพบมีการหมิ่นประมาทในลักษณะเช่นนี้อีก อาจจะต้องดำเนินคดีเพิ่มเติม เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพร้อมกับรับเรื่องไว้ตรวจสอบ โดยขั้นตอนจากนี้จะเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวน ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความเปิดเผยภายหลังการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว นายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวิน นายอานนท์นำพา นายสมยศพฤกษาเกษมสุข และนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงค์สี่แกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎร จำเลยในคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และคดีอื่นๆ กรณีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ว่าทีมทนายความยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งสี่คนเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เคยยื่นไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว วันนี้ทีมทนายได้ยื่นคำร้อง พร้อมกับประเด็นพิจารณาในอีกหลายประเด็น ซึ่งศาลพิจารณาคำร้องครั้งที่สองแล้ว ยังคงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งสี่คน โดยให้เหตุผลว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เคยยกคำร้องไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ นายธวัชชัยแสงประสิทธิ์ ไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ และเป็นกำนันตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยกรณีแบรนด์ดังสุพรีม ประกาศขายเสื้อรุ่นใหม่ที่ทำหลายคนฮือฮา เพราะเป็นลายที่มีรูปหลวงพ่อคูณ อดีตพระเกจิชื่อดังของประเทศไทย พร้อมลายสักยันต์ ว่าในฐานะไวยาวัจกรวัด และคณะกรรมการวัดบ้านไร่ ยังไม่เคยได้รับหนังสือขออนุญาต การจัดทำเสื้อดังกล่าวจากแบรนด์เสื้อยี่ห้อดังแต่อย่างใดค่ะด้านนายวินัยปุณยรัชตปรีดา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดเผยว่ากรณีดังกล่าว จากการตรวจสอบดูภาพแล้วสามารถทำได้ ไม่ผิดระเบียบข้อบังคับ เหมือนกับเช่น การนำภาพของเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต และหลวงปู่สุข ก็ยังมีรูปภาพของท่านไปติดตามเสื้อของผู้ที่ศรัทธา แต่การจะนำภาพของเกจิอาจารย์ที่มีคนศรัทธาจำนวนมาก อย่างเช่นหลวงพ่อคูณไปทำกิจกรรมใดๆ ควรจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางวัดต้นสังกัดเสียก่อนค่ะ